มงคลชีวิต มงคลที่19 การงดเว้นบาป อารตีวิรตีปาปา เอตัมมังคลมุตตมัง การงดเว้นบาปหมายถึง กุศลเจตนางดเว้นการกระทำบาปทั้งหลาย ลักษณะบาปที่ต้องงดเว้น 1. ปาณาติบาต การทำชีวิตให้ตกล่วงไป ตายไป 2. อทินนาทาน การถือเอาของที่เขามิได้ให้ โดยอาการแห่งขโมย 3. กาเมสุมิจฉาจาร ความประพฤติผิดในกาม 4. มุสาวาท การพูดเท็จ 5. ปิสุณวาจา คำพูดส่อเสียด ยุยงให้แตกกัน 6. ผรุสวาจา พูดหยาบคาย 7. สัมผัปปลาปะ คำพูดเพ้อเจ้อ 8. อภิชฌา ความละโมบ 9. พยาบาท คิดร้าย เพ่งทำลายผู้อื่น 10. มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดจากคลองธรรม เช่น เห็นว่ากรรมดีกรรมชั่วไม่มีผล นอกจากบาปเหล่านี้แล้ว ช่องทางที่จะทำให้บาปเกิดหรือเจริญขึ้น ก็ควรงดเว้นเสียด้วย เช่น การเที่ยวกลางคืน และการดื่มสุราเป็นต้น ธรรมที่ทำให้งดเว้นบาป ธรรมที่เป็นเหตุให้งดเว้นบาปดังกล่าวได้นั้น ได้แก่ กุศลเจตนา หรือความตั้งใจที่เป็นกุศล ที่จะไม่ละเมิดชีวิตผู้อื่นเป็นต้น ซึ่งกุศลเจตนานี้อาจเกิดจากการรับศีลจากพระสงฆ์ก็ได้ หรือเว้นเอง เพราะตนมีหิริโอตตัปปะก็ได้ ทำให้เกิดศีลและมีศีลสมบูรณ์ไม่ขาด การงดเว้นบาป จัดเป็นมงคลเพราะ 1. เป็นผู้ห่างไกลบาป 2. เจริญด้วยบุญกุศล 3. เป็นผู้ไม่เดือดร้อนใจภายหลัง 4. เป็นผู้ไม่ทำผิดกฎหมายและศีลธรรม 5. มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปหลังจากที่ตายไปแล้ว มงคลชีวิต มงคลที่20 สำรวมจากการดื่มน้ำเมา มัชฌปานาจะสัญญโม เอตัมมังคลมุตตมัง น้ำเมาทั้งหลายชื่อว่ามัชฌปานะ หรือน้ำที่ทำให้ผู้ดื่มเมา เป็นน้ำที่ทำให้ตกอยู่ในความประมาท การสำรวมไม่ดื่ม ชื่อว่าสัญญมะ รวมความว่าการไม่ดื่มน้ำเมา ชื่อว่าการสำรวมจากการดื่มน้ำเมา น้ำเมาสองประเภท น้ำเมาแบ่งออกเป็นสองประเภท คือน้ำเมาที่เรียกว่าสุรา กับน้ำเมาที่เรียกว่าเมรัย 1. สุรา ได้แก่ สุราที่ทำจากแป้ง สุราที่ทำจากขนม สุราที่ทำจากข้าวสุก สุราที่หมักสาเหล้า และสุราที่ผสมด้วยเครื่องปรุงหลายอย่าง 2. เมรัย หรือน้ำเมาที่ไม่ได้กลั่น หรือน้ำเมาที่เกิดจากการหมักหรือการแช่ ได้แก่ น้ำดองที่เกิดจากดอกไม้ น้ำดองที่เกิดจากผลไม้ น้ำดองที่เกิดจากน้ำผึ้ง น้ำดองที่เกิดจากน้ำอ้อย และน้ำดองที่ผสมด้วยเครื่องปรุงหลายอย่าง โทษของสุราและเมรัย 1. ทรัพย์หมดไป 2. เป็นบ่อกเกิดของการทะเลาะวิวาท 3. เป็นบ่อกเกิดของโรคต่างๆ 4. เสียเกียรติเสียชื่อเสียงและความน่านับถือ 5. ทำให้เป็นคนไม่อาย 6. ลดทอนกำลังกายและสติปัญญา 7. ขาดสติปัญญา เครื่องยับยั้ง ย่อมทำอันตรายแก่มารดาบิดาเป็นต้น 8. ถึงความเป็นบ้าได้ 9. หลงตาย 10. ตายแล้วเข้าถึงภพที่ไม่ดีมีนรกเป็นต้น การสำรวมจากการดื่มน้ำเมา จัดเป็นมงคลเพราะ 1. ไม่หลงตาย 2. มีกำลังกายสติปัญญาดี 3. ปิดกั้นความประมาทได้ 4. ทรัพย์สินคงอยู่และเพิ่มพูน 5. ห่างไกลจากความเป็นคนบ้า 6. ไม่เกิดโรคและไม่เสียชื่อเสียง มงคลชีวิต มงคลที่ 21 ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง ความไม่ประมาทชื่อว่าอัปปมาทะ ความไม่ประมาทในการเจริญและรักษากุศลธรรมไว้ หรือความอยู่อย่างไม่ปราศจากสติในกุศลธรรมทั้งหลาย อันเป็นปฏิปักษ์กับความประมาท ชื่อว่าความไม่ประมาทในกุศลธรรมทั้งหลาย ลักษณะของคนประมาท 1. ผู้ที่ไม่รู้ว่าตนเองเป็นคนพาล สำคัญว่าตนเป็นบัณฑิต 2. ผู้ประกอบอยู่ในทุจริตทั้งหลาย เช่น การฆ่าสัตว์เป็นต้น 3. ผู้เกียจคร้านการงาน มากด้วยข้ออ้าง เช่น หนาวนัก ร้อนนัก 4. ผู้ไม่เห็นทุกข์โดยความเป็นภัยใหญ่ จึงไม่หาทางออกจากทุกข์ 5. ผู้มัวเมาอยู่ในบุตร ภรรยา ทรัพย์ ไม่คิดถึงธรรมที่ประณีตบ้าง ความสำคัญของความไม่ประมาท การดำเนินชีวิตโดยมีสติเป็นเครื่องกำกับการประพฤติปฏิบัติ และการกระทำทุกอย่าง ระมัดระวังตัว ไม่ถลำลงไปในทางเสื่อม ไม่ยอมพลาดโอกาสสำหรับความดีงามและความเจริญก้าวหน้า ตระหนักในสิ่งที่พึงทำและพึงละเว้น ใส่ใจในหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่เสมอ ผู้มีกัลยาณมิตร พึงเป็นอยู่ด้วยธรรมเอกนี้ คือความไม่ประมาทในกุศลธรรมทั้งหลาย ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย จัดเป็นมงคลเพราะ 1. เป็นเหตุให้อริยมรรคสมบูรณ์ ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ 2. เป็นเหตุให้ประสบความสำเร็จในอาชีพและการศึกษาเป็นต้น 3. เป็นเหตุให้เจริญในกุศลธรรมทั้งหลาย คือทาน ศีล และภาวนา 4. เป็นเหตุให้ได้รับประโยชน์ในโลกนี้ โลกหน้า และประโยชน์คือนิพพาน